แล้วตอนนี้กับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่ย่า
ค่ะก็จริงๆมันก็เป็นความฝันอันนึงอยู่แล้วค่ะ รู้สึกว่าได้ร่วมงานกับแบบ production ที่ใหญ่ ซึ่งมันใหญ่มากๆจริงๆค่ะ เท่าที่เคยทำงานมาอันนี้คือแบบ production ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และได้พูดภาษาอังกฤษเหมือนมันเป็นเสียงในหัวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแบบประสบการณ์แบบนี้มันก็อู้มันแบบน่าสนใจดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่โปรเจกต์นี้ก็คือแบบว่าโหดอยู่นะ เอาเรื่องมาก
โอ้กล้ามขึ้นทั้งตัวเลยค่ะ แล้วตอนที่ถ่ายเรื่องนี้หนูถ่ายพร้อมกับถ่ายดารากับ1 ใน 100ด้วยค่ะ ถ่ายพร้อมกัน3เรื่อง ก็จะแบบ
สาม character รุมเลย
ใช่แบบเหมือนเป็นไบโพล่าในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่ามันกระโดดไปกระโดดมาเยอะ แต่ว่าแบบทุกครั้งที่กลับมานึกถึงหนังเรื่องนี้จะรู้สึกว่าโอ้โหฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังนี้มันยิ่งใหญ่มาก ก็ฝากทุกคนดูด้วยค่ะ
เป็น step การก้าวสู่งานฮอลลีวูดต่อไปของพี่ย่าเลยหรือเปล่า
ก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงแล้วอีกอย่างแบบอันนี้จริง ๆ เลย production ไทยกับเมืองนอกเราไม่ได้ต่างกันมากค่ะ ตอนนี้แบบหนังไทยมันมาไกลมากๆ ซึ่งจริงๆหนูว่าอีกไม่นานทุกคนจะต้องหันมาสนใจหนังบ้านเราแน่นอนค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบหนังอะไรก็ได้อะตอนนี้อยากเล่นหมดค่ะ
เอออะไรที่ทำให้ย่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้กันขนาดนั้น production ไทยกับเมืองนอก
หนูรู้สึกว่าจริงๆอะค่ะ ตอนที่ถ่ายแบบงานฝรั่งล้วนๆที่ไม่ได้ถ่ายในบ้านเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอคนไทยเยอะมากในเซ็ตค่ะ
ที่ไปช่วยทำงาน
ที่ทำงานในแวดวงของภาพยนตร์นะคะ คนไทยเยอะมากๆอยู่แล้วค่ะ พวกเราเก่ง
อืม
ค่ะ
ก็หวังว่าจะได้เจออะไรแบบนี้อีกเนาะในอนาคต
สาธุขอให้ได้เล่นหนังฮอลลีวูดเอง
เออ
อันนี้มันก็จะต้องมีแบบ step ต่อไปของญาญ่าที่แบบเรามองภาพตัวเองไว้เหมือนกันเนาะสำหรับเส้นทางนี้
ก็อยากค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นอีกค่ะ แต่ว่ามันไม่ง่ายจริง ๆ แบบ process มันยากพอสมควร อันนี้เราโชคดีเพราะว่าเขาถ่ายที่เมืองไทยด้วยค่ะ
ล่าสุดไปทำบุญ
อยู่แล้ว ทำบุญ
อ๋อค่ะ
ที่วัดพระแก้วกับพี่ณเดชน์
ค่ะ ก็เป็นวันพระใหญ่แล้วก็แม่แก้วชวนไปค่ะอือฮึ
ทีนี้ฮะการทำบุญครั้งนี้คือไม่แค่คนอยากจะทำเกิดมันเป็นที่ช่วงวาระอะไรเทศกาลอะไร
วันพระเฉยๆค่ะ ใช่ไหม
วันพระวันพระ
ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าปกติย่ากับพี่แบร์ไป แต่ว่าเราอาจจะแบบไปกันแค่สองคนหรือไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ไปกับทั้งแม่ของทั้งคู่ แล้วก็มีคนถ่ายรูปให้ก็เลยมีรูปลง
อ๋อไม่ได้มีวาระอะไรแบบว่า
ไม่ ใช่ค่ะ ไม่ใช่
หลายคนแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นถึงไปทำบุญคู่กันอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะก็เราควรจะทำบุญคู่กับคู่รักของเรา เราจะได้มั่นคงไปเรื่อยๆค่ะทำบ่อยๆก็จะดีค่ะ
มันจะส่ง
จะได้
เออ มันเป็นความเชื่อ
ไปด้วยกัน
เออเป็นความเชื่อว่ามันจะแบบว่า
ทุกอย่างที่
forever
everybody คิดว่ามีอะไรที่ช่วยบ้างทำเถอะเชื่อยา Everything helps ค่ะ
เอออยากช่วยอะไรย่าอยากช่วยอะไรมากที่สุด
ก็ เออ
จริงๆอะเราไม่มีปัญหาเลย เราแบบ
เออ
happy กันสุดๆก็แค่มีโอกาสที่ดี แล้วก็ไปทำอะไรที่แล้วก็จริง ๆ ชอบไปวัดพระแก้วมากๆ เพราะว่ามันจะมีmoment ที่เราได้นั่งสมาธิกันด้วยค่ะ มันสงบสงบจริง ๆ ค่ะ
อธิษฐานขอพรจากพระไหม
รอบนี้ไม่ได้ขออะไรค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปขอจะได้คนจะได้มาดูหนังเรื่องนี้เยอะๆ
ไม่ได้ขอเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรเลยไม่ขอ
เออ
รอบนี้ไม่ได้ขออะไรค่ะอ๋อขอเรื่องสุขภาพแค่นั้น
เห็นซีนมีดอกบัวเคาะที่หัวด้วย
ที่เคยที่วัดพระแก้วอะค่ะ ตอนที่เราแบบไหว้พระแก้วเสร็จอะค่ะ จะเดินออกมาแล้วมันจะมีน้ำมนต์ที่อยู่ใน ก็ให้พรซึ่งกันและกันค่ะ
อ๋อเราให้พรพี่เขาว่าไงบ้าง
พี่แบบ
บอกได้ไหม
ไม่ได้ตอนนั้นในหัวมันคิดไม่ทันอะก็แค่เคาะเคาะเฉยๆใช่ค่ะแบบรักนะจุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคาะเปล่าๆเลย เออ เออ
แต่ย่าแซว
แต่มันมีกระแสแซวโยงมายังของย่าเหมือนกัน
แซว เรื่องโลกของไป
รออ๋อเห็นแล้วค่ะ
ว่า
เออ
เห็นแล้วค่ะ
เรารู้ไหมคะข่าว
อ่า
แต่มีคนมาแก้ข่าว
นี้ที่เราโยงมา
แต่มีคนแก้ข่าวให้ย่าเต็ม
ดังมาก
ค่ะหนูก็เห็นแล้วหนูก็ฮะอะไรเนี่ยแล้วก็เลยรีบส่งให้ณเดชน์
เลย
and I was like, "What is this?" And he was like, "Baby ใจเย็นๆเขาไม่ได้พูดถึงเรา
เออ เออ
แต่ก็
เพราะว่าเรา happy
ตกใจนิดหน่อย
ตกใจ
เออตกใจ
ใช่
แล้วก็ส่งให้แม่แล้วก็ส่งให้เพื่อนทุกคน
เออ
And I was like, "Oh my God, what is this? What is this?" แต่ว่าไม่มีไม่ใช่พวกเราแน่นอนค่ะ อย่างที่เขาออกมาพูดกันแล้ว
เออ เรายืนยัน
ถ้าใช่นะ
เออ
อุ้ย หยุมเลยเหรอ
โอ้
เออ
ไม่ใช่หยุมค่ะ
โอ้โห
เขย่าเลย
เขย่าเลยแรงมาก
เป็นมีมแน่นอน เออแต่ว่า
ยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอีกนะ
เออคือไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นเราไม่ต้องถึงมือคนอื่นใช่ไหมเรื่องเนี้ย
แต่ว่า
เออ
ค่อนข้างมั่นคงว่าพวกเรารักกันดี
เออ
ตกใจไหมพอเห็นแบบว่ามันเป็นรายชื่อเรา
บอกมาเป็นคู่เราได้ยังไง
ย่า แบบไม่ได้ตกใจในเชิงที่แบบอ๋อมันเป็นเรื่องจริงไม่ได้ตกใจในเชิงนั้น
อ่า
แต่แค่ตกใจว่ามันมาถึงพวกเราได้ยังไงแค่นั้นเอง
เออ เหมือนงงเฉย
งงมากๆแต่ว่าก็เข้าใจได้ค่ะเลขมันใกล้เคียงกันเนาะแบบ
ๆอ่า ก็ยืนยัน
พี่ย่ามี
รักกันดีหวานฉ่ำ
Yes, we're very happy ค่ะ
Confirm
พี่ย่ามีบ่อยไหมที่เหตุการณ์ที่ณเดชน์ต้องบอก calm down calm down อะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่เนี้ยเราบอก
ไม่มี มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
เราบอก
อาจจะมีมากกว่านี้แต่ว่าหนูจำไม่ได้นะตอนนี้
เอออย่างด้านพี่แบร์เขามาว่ายังไงบ้างพี่อา
คือพี่ณ
เขาก็แค่ตลกตลกค่ะไม่ได้ซีเรียส
เออ
คือพี่ณเดชน์เขาจะคอยบอกเราเสมอแหละเวลาเราอารมณ์ขึ้นเราบอกให้ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใครบอกใครอันนี้บอกทั้งคู่หรือเปล่าเออ
ค่ะ ส่วนมากพี่แบร์จะบอกหนูค่ะ
เออ
โอเคครับพี่ย่า
ดูหนังปะคะ ดูหนังกันไหม
ขอบคุณยาย่าขอบคุณยาย่าค่ะที่
ย่าของ
สาวฮอลลีวูดต้อง
อ่ะฝั่งนี้
ตลกมากเขามีล่ามด้วยนะ
เยเบลเยเบล
ใช่
เยเบล
ย่าแฟแล้วอ่ะคุณนะคะโอเค
เยเบล
ใครเขาจะตีเธอ
ค่ะหนึ่งสองสามอีกทีนึงค่ะโอเคเลิกสวยไหม
กล้องนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับย่าจ๋า
โอเค
พี่ค่ะก็นี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เรื่อง เอาก็ถ่ายรูปพี่ย่านิดนึง
ย่าจะซ้ำเงินหน่อยนะ
นี่นะแป๊บนึงนะ
พี่ย่าดูผมเหมือนลิงลุก
เหนื่อย
จักรแลเปียกมาก
มันผมมันช็อตอะ
เอาต้องซับเหงื่อเลยเหรอ
พี่ย่ามองไล่ไปเลยก็ได้พี่ย่าก็มีราคาก็มี
ต้องแบบไม่มีมัน
สองสามหนึ่งสองสามพี่ย่าโอเคค่ะ
ยาย่าก็ฝาแฝดนะ
เฮ้ย
ฝาแฝดฝาแฝดยาย่า
แม่
หาแฟนโอ๊ยเป็นห่วงยาย่าเลยเนี่ย
ฝาแฝดเนาะยาย่าเนาะเราเป็นฝาแฝดกันเป๊ะเลยเนาะเหมือนกัน
โคบก็เหมือนมากโคบยังไง
Identical ค่ะ
เหมือนฝาหรือเหมือนแฝดเหมือนฝาหรือเหมือนแฝด
แฝด
เออ
อะไรนะ
กระแมนมสด
อะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
เอาใจ
คู่กันไหมเป็นไร
ย่าตรงกลางเป็นอะไรย่าจะขวาง
อายาลูก
เดี๋ยวให้เขาเสร็จ
ย่าสักหน้า
พี่ย่ามานิดนึงโอเคข้างหน้านิดนึง
อายาลูก
เดี๋ยวให้เขาเสร็จ พี่ย่ามานิดนึงโอเคข้างหน้านิดนึง
ย่า
อย่าเข้าใกล้น้อง
เขาแฝดหนูนะ
โอ้โห
ตกนะพี่หนุ่ม
ยาย่าเนี่ยไปส่งเสริมเนี่ย
ยาย่าบอกฝาแฝด ไม่รู้ว่าฝาหรือแฝด
แฝด
โอเค
พี่ย่า
สายตา
พี่ย่าจ๋าหนึ่งสองสาม
เรียกสายตา
ยาย่ายาย่ารู้เมื่อกี้จับเช็คแหวนพี่หนุ่มเช็คแหวน เดี๋ยวหาย
ลูกข้อมือหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่เนาะ
อ่ะกล้องนี้ลูก
อยู่นะเนี่ย